สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง Kit DIY นะครับ คลิปนี้ผมจะมานำเสนอการต่อวงจร Start Motor แบบเรียงลำดับนะครับด้วย Timer Relay 2 ตัวนะครับ วงจรนี้นะครับ ช่วยในการ Start Motor นะครับ ทีละตัวทีละตัวนะครับ เพราะว่าถ้าเรา Start ทีเดียวเนี่ยนะครับกระแสมันจะพุ่ง ขึ้นสูงนะครับทำให้ กินไฟเยอะนะครับ แต่ถ้าเราสตาร์ท มอเตอร์นะครับทีละตัวนะครับโดยเว้นช่วงเวลา นะครับตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3นะครับก็ทำให้ กระแสนะครับ ไม่ขึ้นสูงมากนะครับ วงจรนี้นะครับผมใช้ Timer Relay 2 ตัวนะครับ Magnetic 3 ตัว ในการต่อวงจร นะครับ เดี๋ยวเรารับชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนวงจรกันเลยครับ เริ่มที่ power supply นะครับ220 โวลต์ AC นะครับ line neutral neutral ผ่าน circuit breaker มาเป็น N1 ครับ ส่วน line L นะครับผ่าน circuit breaker มาเป็น L1 อุปกรณ์ตัวแรกครับ เป็น push button switch ชนิด NC นะครับ ต่อมาครับ push button switch ชนิด NO ต่อมาครับผ่าน overload นะครับ เข้า magnetic ตัวที่ 1เข้าที่ขา 94 ของ overload นะครับ ออกที่ขา 95 เข้า magnetic ที่ขา A2 ส่วน A1 เข้ากับ N1 นะครับ ต่อไปครับ เป็นหน้า contact NO ของ magnetic ตัวที่ 1 นะครับ เข้าขา 13 ออกขา 14 ต่อมาจุดนี้ครับ มีไฟแสดงสถานะ Magnetic ตัวที่ 1ทำงานนะครับ ใส่ pilot lamp ไป ด้วยนะครับ MC1 on ต่อด้วยเข้าคอย timer relay ตัวที่ 1 นะครับ เข้าที่ขา 7 ออกที่ขา 2 นะครับ ขา 2 เข้า S1 ครับ ต่อไปครับ ไฟ L1 นะครับ เข้าหน้า Contact NO ของ Timer Relay ตัวที่ 1 เข้าที่ขา 8 นะครับ ออกที่ขา 6 ไปเข้า Overload นะครับ เข้า Magnetic ตัวที่ 2 นะครับ Overload ก็เข้าที่ขา 94 นะครับ ออกที่ขา 95 นะครับ มีไฟแสดงสถานะ Magnetic ตัวที่ 2ทำงานด้วยนะครับ MC2 on ต่อด้วยคอย Timer Relay ตัวที่ 2 นะครับ จุดนี้นะครับ ผมจะมีไฟแสดงสถานะ Timer Relay ตัวที่ 1 นะครับ ขณะที่ Timer Relay ตัวที่ 1กำลังทำงานนี่ยังไม่ติดนะครับ จนกว่าจะทำงานเสร็จตามเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ หลอดไฟก็จะติด ให้ท่านผู้ชมได้เห็นด้วยนะครับว่าตอนนี้ Timer Relay เรา ทำงาน อยู่นะครับ อันนี้ PL TR1 on นะครับ ต่อไปครับ ไฟ L1 นะครับ เข้าหน้า Contact NO Timer ตัวที่ 2 เข้าที่ขา 8 นะครับ ออกที่ขา 6 เข้า Overload นะครับ แล้วเข้าคอย Magnetic ตัวที่ 3 เข้า Overload ก็เข้าที่ขา 94 นะครับ ออกที่ขา 95 ไฟแสดงสถานะ Magnetic ตัวที่ 3ทำงานนะครับ MC3 on มีไฟแดงไฟแสดงสถานะ timer ตัวที่ 2 นะครับทำงานด้วย PLTR2 on ต่อไปครับผมจะ ต่อหน้า contact NO ของ Magnetic ตัวที่ 1 ด้วยนะครับ เพื่อแสดงสถานะ Push button switch Start Stop นะครับ PL Start ไฟ L1 หน้า Contact NC ของ MC1 นะครับ PL Stop นะครับ อธิบายการทำงานของวงจรนะครับ ก็จะเริ่มที่ power supply 220 โวลต์ AC นะครับ line neutral ผ่าน circuit breaker นะครับ ผ่าน circuit breaker neutral นะครับ ก็จะเป็น N1 นะครับ ส่วน line ก็จะเป็น L1 ไฟ L1 ครับ เข้า push button switch ชนิด NC นะครับ ผ่านมาที่สวิตช์ NO นะครับ เรากดสวิตช์ start นะครับ ไฟ L1 นะครับ ก็จะวิ่งผ่าน หน้า contact มาที่ overload จาก overload ก็เข้า Magnetic นะครับ Magnetic ทำงานนะครับ หน้า contact ตรงนี้นะครับ ก็จะต่อนะครับทำให้ไฟ L1 วิ่งผ่านมาตรงนี้ด้วยนะครับ ขณะที่เราปล่อยสวิตช์สตาร์ทแล้วก็จะมีไฟวิ่งมา ผ่านหน้า contact NO ของ Magnetic ตัวที่ 1 ด้วย นะครับขณะที่ Magnetic ตัวที่ 1ทำงานนะครับ pilot lamp ตรงนี้ก็ติดด้วยแสดงสถานะนะครับ Magnetic ทำงานอยู่ แล้วก็จะมีไฟส่วนหนึ่งนะครับ ไปทำให้ coil timer relay ทำงานนะครับ ขณะที่ timer relay ทำงานนะครับ ตอนนี้ timer relay กำลังนับนะครับ นับไปถึงเวลาที่เรากำหนดไว้ นะครับ จนถึงเวลาที่เรากำหนดไว้นะครับ ไฟ หน้า contact ตรงนี้นะครับ ก็จะต่อทำให้ไฟ L1 นะครับ ผ่านหน้า contact ของ timer relay ตัวที่1นะครับ เข้า overload นะครับ ผ่าน overload เข้า magnetic ตัวที่2นะครับ magnetic ตัวที่2ทำงานนะครับ pilot lamp ติด นะครับ ขณะที่ magnetic ตัวที่2ทำงานนะครับ coil timer relay ตรงนี้ก็จะทำงานด้วย นะครับ ก็จะทำงานไปจนถึงเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ ก็จะทำให้ จนหมดเวลาแล้วนะครับ timer relay ตัวที่2ก็จะต่อ นะครับ ไฟ L1 ก็จะผ่านหน้า contact ของ timer relay ตัวที่2นะครับ เข้า overload ออกจาก overload ก็เข้า magnetic ตัวที่3 magnetic ตัวที่3ทำงานนะครับ ไฟหลอด lamp on นะครับ แล้วผมจะมีไฟชุดนี้ครับ ขณะที่ timer relay ตัวที่2หมดเวลานะครับ หน้า contact ตรงนี้ต่อจะทำให้ pilot lamp ตรงนี้แสดงด้วยนะครับ ส่วนชุดนี้ก็เหมือนกันนะครับ timer relay ตัวที่1ทำงานจนถึงเวลาที่เราตั้งไว้ นะครับ ก็จะทำให้หน้า contact ตรงนี้ต่อนะครับทำให้มีไฟ L1 นะครับทำให้ pilot lamp timer ตัวที่1 on นะครับ ส่วนอุปกรณ์ต่อมานะครับเป็นหน้า contact NO ของ magnetic ตัวที่1นะครับ ขณะที่ผมกด start นะครับ magnetic ตัวที่1ทำงานก็จะทำให้ pilot lamp สีเขียวนะครับติด start นะครับส่วนสีแดงก็ผ่านหน้า contact NC ของ magnetic ตัวที่1นะครับ ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ในสถานะ stop นะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้ในการต่อวงจรนี้นะครับตัวแรกจะเป็น circuit breaker นะครับ ตัวต่อมาครับเป็น magnetic นะครับ ของ Mitsubishi นะครับรุ่น S-N 10 พร้อม overload นะครับ3ชุด นะครับ มี Timer Relay 2 ตัวนะครับ ผมใช้รุ่น H3CR-A8 นะครับ2ตัว นะครับอุปกรณ์ต่อมาครับเป็นพวก Pilot Lamp และ Push Button Switch นะครับ ชุดนี้ผมได้ทำการต่อสาย เป็นสาย neutral นะครับกับสายลาย เข้าที่ Pilot Lamp ทุกหลอดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อวงจรกันเลยครับ สายไฟเส้นแรกนะครับก็จะเป็น N1 ก่อนนะครับ เราจะทำการต่อ neutral เข้าคอย magnetic ทั้ง3ตัวแล้ว คอยของ Timer Relay ด้วยนะครับ ผมจะต่อจากตัวที่3มานะครับ เข้าคอย Timer Relay ที่ขาเบอร์2นะครับ เข้าคอย magnetic ตัวที่2นะครับ จากคอย magnetic ตัวที่2นะครับ ขา A1 มาเข้าคอย Timer Relay นะครับที่ขาเบอร์2จากขาเบอร์2ของ Timer Relay นะครับไปเข้า ขา A1 นะครับของ magnetic ตัวที่1 จาก Magnetic ตัวหนึ่งครับก็นำ N1 นะครับ จาก circuit breaker นะครับเข้าไปต่อเข้าไปนะครับ ตอนนี้ผมต้องการต่อสาย neutral กับอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วนะครับ รวมทั้งชุด pilot lamp ด้วยเดี๋ยวผมจะต่อเข้าไปด้วยเลย เพื่อกันลืมนะครับอันนี้ ต่อไปนะครับผมจะทำการต่อ L1 นะครับเข้า push button ชนิด NC นะครับก็คือปุ่มสีแดงนะครับ ต่อเข้ากับ L1 นะครับ ออกจาก push button switch ชนิด NC นะครับเข้า push button switch ชนิด NO นะครับ อันนี้ครับไฟเข้าอันนี้นะครับ แล้วก็ออกตัวนี้มาเข้าหน้าแท็ก NO ของ push button switch นะครับ ออกจาก push button switch ชนิด NO นะครับไปเข้า overload นะครับที่ขา 94 นะครับของ Magnetic ตัวที่ 1เข้า overload ที่ขา 94 นะครับ ออกจากขา 94 นะครับ ที่ขา 95 ไปเข้าคอย Magnetic ตัวที่ 1นะครับที่ขา A2 ต่อไปครับ ไฟนะครับ เส้นนี้นะครับ ที่ออกจาก push button switch ชนิด NC นะครับ ไปเข้าหน้า contact NO ของ Magnetic ตัวที่ 1นะครับ ที่ขา 13 นะครับ ออกขา 14 นะครับไปเข้า overload ตอนนี้ผมต่อจุดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับจะ ต่อ Pilot Lamp นะครับ เข้าขา A2 ของ Magnetic ตัวที่1นะครับ แล้วก็เข้าขา 7 ของ Timer Relay ตัวที่1ด้วยนะครับ ผมนำ Pilot Lamp นะครับ เข้าที่ขา 7 ของ Timer Relay ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อสายจากจุดนี้ไปเข้าคอย Magnetic ตัวที่1นะครับ ต่อ ที่ขา 95 ก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปต่อที่คอย A2 ก็ได้ หรือจะต่อที่คอย A2 ก็ได้นะครับ เป็นสายเดียวกัน ต่อไปครับไฟ L1 นะครับ เข้าที่ขา 8 นะครับของ Timer Relay ตัวที่1จะมีเข้าที่ขา 8 Timer Relay ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ด้วยนะครับ แล้วเข้า Magnetic NONC ของ Magnetic ตัวที่ 1 ด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้ นะครับ ผมใช้หน้า contact ช่วยมาใส่ เพื่อเพิ่มหน้า contact ในการต่อวงจรนะครับ ไฟ L1 ครับ ต่อเข้าชุดของหน้า contact ช่วยก่อน นะครับ จากหน้า contact ช่วยนะครับ ไปเข้าขาเบอร์ 8 ของ Timer Relay ตัวที่ 1จากขา 8 Timer Relay ตัวที่ 1 มาเข้าขา 8 Timer Relay ตัวที่ 2 นะครับ ต่อไปครับ ไฟ L1 เข้าขา 8 ของ Timer Relay ตัวที่ 1 นะครับ ออกที่ขา 6 นะครับ ไปเข้า Overload ของ Magnetic ตัวที่ 2 นะครับ ออกที่ขา 6 นะครับ Timer Relay ตัวที่ 1 นะครับ ไปเข้า Overload ของ Magnetic ตัวที่ 2 ที่ขา 94 เข้า 94 นะครับ ออกที่ 95 ไปเข้า Magnetic คอย Magnetic นะครับ ที่ขาเบอร์ A2 ดูตามวงจรนะครับ จะมีเส้นหนึ่งนะครับ ไปเข้า Pilot Lamp นะครับ ก็คือ เป็นไฟแสดงสถานะ Timer Relay ตัวที่ 1 ทำงานนะครับ ผมแทนด้วยหลอดไฟสีแดงเส้นนี้ หลอดนี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้จากขา 6 มาเข้าขา 94 ของ Overload นะครับ เราก็ต่อจุดนี้ได้เลย สายไฟเส้นนี้นะครับ จะมีต่อมาเข้า Pilot Lamp นะครับ เป็นไฟแสดง สถานะ Magnetic ตัวที่ 2 ทำงานนะครับ แล้วก็มีเส้นหนึ่งมาเข้าที่ Timer Relay คอย Timer Relay ตัวที่ 2 ด้วยนะครับ ผมจะต่อสายไฟนะครับที่ เบอร์ 95 ของ Overload นะครับ มาต่อเข้ากับขา 7 ของ Timer Relay ตัวที่ 2 ส่วนหลอดไฟนะครับ ผมก็จะมาต่อเข้าที่ขาเบอร์ 7 Timer Relay ตัวที่ 2 ด้วยกันนะครับ ตอนนี้ผมต่อชุดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับ ไฟเข้า Timer Relay ที่ขา 8 นะครับ ก็คือ เส้นนี้นะครับ ออกที่ขา 6 นะครับ ไปเข้า Overload ของ Magnetic ตัวที่ 3 นะครับ จากขา 6 ครับ Timer Relay ตัวที่ 2 นะครับ มาเข้าที่ขา เบอร์ 94 ของ Overload นะครับ ออกที่ขา 95 นะครับ ไปเข้าคอย Magnetic นะครับที่ขา A2 จะมี Pilot Lamp นะครับ แสดงสถานะนะครับ Timer Relay ที่ 2 ทำงานนะครับ ก็เป็นหลอดไฟสีแดงหลอดนี้นะครับ ของเป็นไฟแสดงสถานะ Timer ตัวที่ 2 ทำงานนะครับ ต่อเข้ากับ ขาเบอร์ 94 นะครับของ Overload พอตามวงจรแล้วมันมาจากหน้า contact ของ Timer Relay ตัวที่ 2 ต่อไปก็เป็นไฟแสดงสถานะ Magnetic ตัวที่ 3 ทำงานนะครับ ต่อเข้าขา A2 นะครับ ก็คือเข้าที่ขา 95 ก็ได้นะครับ หรือเข้าที่ ขั้ว A2 ของ Magnetic ก็ได้นะครับ แต่ผมเข้าที่ขา 95 ของ Overload นะครับ ต่อไปครับ ไฟ L1 นะครับ เข้าหน้า Contact NO ของ Magnetic ตัวที่1ครับ ก็คืออันนี้นะครับ NONC นะครับ ผมจะเอานำหน้า Contact ของ Magnetic ช่วยนะครับ ไปเข้า Pilot Lamp นะครับ Pilot Lamp ของผมนะครับ ในวงจรนี้นะครับ จะอยู่ใน Push Button Switch สีเขียวสีแดงนี้นะครับ สีเขียวไปเข้า NO นะครับ ส่วนสีแดงไปเข้า NC นำ timer มาใส่ครับ timer 2ตัวนะครับผมตั้งไว้ที่4วินะครับ Magnetic ตัวที่1ทำงานนะครับ4วิ ที่ timer เวลาที่เราตั้งไว้นะครับก็จะทำให้ Magnetic ตัวที่2ทำงาน ขณะที่ Magnetic ตัวที่2ทำงาน4วิ จบแล้วนะครับก็ทำให้ Magnetic ตัวที่3ทำงานต่อนะครับ On breaker ครับ ไฟแสดงสถานะนะครับ stop ติดนะครับ กด start Magnetic ตัวที่1ทำงานนะครับขณะนี้ timer ทำงานอยู่นะครับ ทำงานจนถึงเวลาที่เราตั้งไว้ก็จะ ไฟสีแดงขึ้นนะครับ Magnetic ตัวที่2ทำงานนะครับ timer ตัวที่2ทำงาน นะครับ Magnetic ตัวที่3ทำงานนะครับ stop ครับ เดี๋ยวผมจะตั้งเวลาให้นานขึ้นกันนิดนะครับ timer ตัวแรกครับผมตั้งไว้6วินะครับ ตัวที่2 10วิ เอา8วิกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่นะครับกด start นะครับ Magnetic ตัวที่1ทำงานนะครับ timer ทำงานนะครับ ไปจนถึงเวลาที่เราตั้งไว้ก็คือ6วินะครับครบเวลาปุ๊บ ไฟแสดงสถานะติดนะครับ timer ต่อแล้วตอนนี้นะครับ Magnetic ตัวที่2ทำงานนะครับที่8วิ นะครับ ก็จะติด นะครับไฟแดงติด ทำให้ Magnetic ตัวที่3ทำงานนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะครับ ที่เราสตาร์ทนะครับ stop start ทำงาน6วินะครับ จบแล้ว Magnetic ตัวที่2ทำงานครับ Magnetic ตัวที่2ทำงาน8วิ นะครับก็จะทำให้ Magnetic ตัวที่3ทำงานนะครับ ก็จะเรียงลำดับไปอย่างนี้ครับ1 2 3ผมหวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ สามารถนำไปประยุกต์ดัดแปลงนะครับในงานที่ท่านผู้ชม ทำอยู่นะครับ สำหรับวงจรนี้นะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับ อุปกรณ์อื่นๆก็ได้นะครับ คลิปนี้ผมฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตาม กดถูกใจให้กับช่อง Kit DIY ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยก็ได้ครับ เผื่อมีคลิปใหม่เข้ามานะครับ จะได้แจ้งเตือนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตาม พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ